นี่จะพี่น้องแผ่นโฟมที่เฮาตัดนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้มันมีลักษณะแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ตัดให้อย่าให้มันขาดจ้ะพี่น้องให้มัน เหลือหน่อยนึงนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะที่เฮาแบบเวลาที่เฮาจะเอาลงอันอ่างอนุบาล2นะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาสิได้ฉีกออกง่ายๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ย
วัสดุและอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในการเพาะต้นกล้านะจ๊ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้ะ
อันดับแรกก็สิมี ฟองน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะหาซื้อได้ทั่วไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะแผ่นละประมาณ5 บาทนะจ๊ะพี่น้องเนาะก็สิมีไม้บรรทัด แล้วก็ พินเซตนะจ๊ะพี่น้องหรือสิเป็นแหนบบ้านเฮาก็ได้นะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิมีใบมีดนะจ๊ะพี่น้องเนาะหรือผู้ใดสิใช้คัตเตอร์ก็ดีนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สิมีกะละมังใบหนึ่งแล้วก็มีเม็ดผักที่เฮาเพาะไว้แล้วนะจ๊ะนี่ มาดามก็ได้เพาะมาแล้วคืนหนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะสำหรับวิธีการเพาะเม็ดผักเดี๋ยวก็มีในอีกคลิปหนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้องสามารถเข้าไปรับชมได้นะจ๊ะพี่น้องสำหรับวิธีการเพาะ เม็ดผักเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ
เราก็ไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการทำต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
นี่เนาะจ๊ะพี่น้องพอเฮาได้อัน ฟองน้ำมาแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องเฮาก็เอาไม้บรรทัดเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะทาบ ความกว้างก็ประมาณ1ไม้บรรทัดนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาคัตเตอร์ หรือใบมีดนะจ๊ะพี่น้องเนาะกรีด ฟองน้ำลงไปบ่ต้องกรีดให้มันสุดจำเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าฟองน้ำมันสิขาดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องเผื่อไว้นำจ้ะพี่น้องเฮาก็กรีดไปจนเบิดแผ่นนะจ้ะพี่น้องเนาะ
กรีดไปจั่งซี้
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องบัดทีนี้เฮาก็ สิได้เป็นแบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ ฟองน้ำสิได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้บัดนี้เฮาก็มากรีด เป็นเครื่องหมายกากบาทนะจ๊ะพี่น้องระหว่างช่องระหว่างไอ้ สี่เหลี่ยมของฟองน้ำที่เฮากรีดไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยกรีดลงไป จะได้เป็นกากบาทแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็กรีดไปจนครบทุกช่องหมดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องตอนนี้มาดามก็ได้ กรีดเครื่องหมายกากบาทใส่แน่นช่องสี่เหลี่ยมแผ่นโฟมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นบ่ให้มีลักษณะแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ กรีดเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่าไอ้ ตรงกลางตรงนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็บ่ต้องเอ็ดลึกก็ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอ็ดพอให้เม็ดผักมันอยู่ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเนี่ย สิเอ็ดเป็นแบบรูปกากบาทแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะพี่น้องหรือว่าสิเอ็ด แฉกเดียวก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะหรือสิเอ็ดเป็นลายตรงก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะขอแต่ให้ว่าให้มันเวลาเฮาใส่เม็ดผักลงไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะให้มันอยู่นะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ให้เม็ดผักร่วงนะจ๊ะพี่น้องเนาะเฮาสิเอ็ดเป็นลายใดก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอา แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ วิธีกรีดเป็นฟองน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอาพอเฮากรีดเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเอา แผ่นโฟมเฮานี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปแช่ในน้ำนะจ๊ะพี่น้องให้มันชุ่มน้ำให้มันดูดน้ำใส่จนเต็มแผ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้ะจากที่เฮากรีด อันกากบาทใส่แผ่นโฟมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็เอาแผ่นโฟม มาชุบลงในน้ำในกะละมังเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะชุบลงให้มันชุ่มเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้ฟองน้ำนี่มันดูดน้ำเข้าไปจนเต็มเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาใส่มือเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสองมือกดฟองน้ำลงไป มันสิได้สิช่วยให้น้ำซึมเข้าในฟองน้ำไวๆนะจ๊ะพี่น้อง
หลังจากที่ฟองน้ำดูดน้ำจนอิ่มโตแล้วนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็ย้ายฟองน้ำมาใส่ในกะละมังนะจ๊ะพี่น้องเนาะแล้วก็เติมน้ำลงไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะในอัตราส่วน3/4ของฟองน้ำนะจ๊ะพี่น้องเนาะ
บ่ควรเติมน้ำให้ท่วมฟองน้ำนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าสิเฮ็ดให้ เม็ดผักมันเน่าได้นะจ๊ะหลังจากที่เฮาเตรียมไอ้ แผ่นโฟมนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่ในกะละมังเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเอา เม็ดผักนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาเม็ดผักที่เฮาเพาะไว้มาลงใน แผ่นโฟมนะจ๊ะพี่น้องโดยการใช้ แหนบหรือว่าฟอเศษนะจ๊ะพี่น้องเนาะคีบลงไปนะจ๊ะถ้าเป็นเม็ดผักของไทยเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็บ่ต้องเพาะแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะสามารถเอาลงในแผ่นโฟมได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาเสียบลงไปใน กากบาทที่เฮาใส่ไว้นะจ๊ะพี่น้องบ่ต้อง เอาใส่ลงไปลึกเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิงอกขึ้นมายากนะจ๊ะ
ใส่กล้าผักลงไปจนเต็มถาดพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เราใส่ต้นกล้าลงไปจนเต็มถาดแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเราก็ย้ายถาด ออกมาผึ่งใส่แดดนะจ๊ะพี่น้องเนาะซึ่งเวลาที่เหมาะก็คือตอนช่วงเช้าๆเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ8โมงถึง10โมงแล้วก็ตอนช่วงบ่ายนะจ๊ะพี่น้องเนาะ หมั่นเติมน้ำในทุกๆมื้อนะจ๊ะพี่น้องแล้วเราสังเกตเห็นว่าน้ำลดลงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จนกว่าอายุต้นกล้าสิครบ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะหวังว่าคงสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายนะจ๊ะพี่น้องสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จั่งใดมาดามก็ต้องขอขอบคุณนะจ๊ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า